จ้า สวัสดีชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนค่ะ ดวงรายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปสั้นๆ ดวงจะเป็นอย่างไร ไพ่อยากบอกอะไร โอ้โห เก้าเหรียญ เก้าเหรียญวาจาเป็นทรัพย์รับทรัพย์จับเงินก้อน หนึ่งเหรียญร่ำรวยประสบความสำเร็จโชคลาภฟุกฟลุก ส้มหล่นบุญหล่นทับบุญเก่าส่งผลหกถ้วยข้อเสนอโอกาสสิ่งดีๆ คนเก่าๆกลับมา การกลับไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆ ลูกหนี้เก่า คนเก่าๆ เอาเงินมาคืน เอาเงินมาใช้หนี้ กดไลค์กดแชร์นะ กดไลค์กดแชร์ สาธุ หนึ่งหกเก้า กดไลค์กดแชร์ หนึ่งหกเก้า คนราศีเมถุน สิ่งที่ดีที่สุดในเดือนนี้คือเรื่องของการเงินเก้าเหรียญการพูดการจานำมาซึ่งเงินงานโอกาสและความสำเร็จ ใครจะค้าจะขาย ใครจะเป็นนายหน้า ใครจะเป็นเซลล์เป็นการตลาดเป็นฝ่ายขาย วาจาเป็นทรัพย์รับทรัพย์จับเงินก้อน มีโอกาสมีข้อเสนอดีๆเข้ามา และอาจจะมีผลต่อการเติบโตก้าวหน้า เจรจาต่อรองในเรื่องของเงินเดือน การปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเจ้านายเมตตาบุญหล่นทับได้โชคได้ลาภทางการเงินนะ หรือส้มหล่นตำแหน่งมาแบบฟุกฟุกงงงง หกถ้วย หกถ้วยเนี่ย จริงๆมันหมายถึงข้อเสนอและโอกาสอยู่แล้ว คนถือช่อดอกไม้มาหยิบยื่นให้เราเสนอรับด้วยความพึงพอใจเรามีความสุข เพราะฉะนั้นถ้าเอาความพึงพอใจเป็นที่ตั้ง ข้อเสนอนี้ดีต่อใจบางคนได้โอกาสเก่าๆ อยากได้มานานละ เดือนนี้สำเร็จ เจ้านายเก่าโอกาสเก่าๆ ที่เก่าๆ ที่เคยผิดหวัง อยู่ดีๆก็ ทักมา ติดต่อมา ใครตกงานว่างงานมีโอกาสได้งาน หรือใครจะกลับบ้านเกิดกลับบ้านเก่ามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทำได้ หรือใครจะกลับไปทำงานที่ทำงานเดิม ทำได้ใครรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสสำเร็จ อาจารย์จะบอกอย่างหนึ่งก็คือคำว่าส้มหล่นน่ะ ไม่คิดว่าเราจะได้ ไม่คิดว่าจะเป็นเรา กลับกลายเป็นเราได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วเงินมันมาด้วยไง เงินกับงานน่ะมันล้อกัน พอมันล้อกันมันไปตามกัน เขาเอาตำแหน่งมาให้เรา เราขอเพิ่มเงินเดือนได้ แล้วอาชีพที่ใช้ปากพวกนายหน้าดีมาก การเงินก็ดี คือการเงินเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของแบบของขวัญของรางวัลของมีค่า การเงินมันไม่ใช่แค่เรื่องของโชคลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ถูกหวยรวยเบอร์อย่างเดียว แต่มันหมายถึงทรัพย์สิน เก้าเหรียญน่ะคืออสังหาริมทรัพย์ ที่ไร่ที่นา ที่ดิน มรดก หรืออะไรที่เราไปช่วยคุย ไปช่วยเคลียร์ ไปช่วยไกล่เกลี่ยเขาก็ให้เงินเป็นค่าน้ำใจ ค่าน้ำลาย <laughs> ไม่ใช่ค่าน้ำลาย เขาเรียกว่าอะไรวะ ค่าน้ำชา เออค่าน้ำร้อนน้ำชาจะมีแบบนั้น ใครยืมเงินเราไปเหมือนมันจะตายห่าไปแล้วนะ แต่สุดท้ายมันทักมามันเอาเงินมาคืนว่ะ เอออะไรแบบเนี้ยสิ่งสำคัญนะ คนราศีเมถุน อะไรที่มันเป็นของเรา อะไรที่มันเป็นของเราสุดท้ายมันจะกลับมาหาเรา เพราะฉะนั้นนะอย่าไปเสียใจ อย่าไปน้อยใจกับอดีตที่ผ่านมา ตอนนี้เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันเป็นจังหวะของเรา บางคนซื้อหวยไม่เคยถูกเลย ตอนนี้มีโอกาสถูกหวยละ แล้วมันไม่ใช่แค่ถูกหวยอย่างเดียวไง มันมีโอกาสได้บ้านได้รถ ได้ทรัพย์สิน ได้ที่ดิน พูดอะไรเป็นเงินเป็นทอง ต่อรองเจรจาสำเร็จส่วนบางคนได้ลาภปาก ได้กินของอร่อย มีคนซื้อของขวัญให้ มีคนให้รางวัลถูกใจ บางคนไปจับฉลากไปชิงโชค ก็ได้เงินได้ทองนะ เลขเก่าๆที่เคยซื้อแล้วไม่ถูก ตามอีกสักงวดหนึ่ง ส่วนเลขที่ไพ่เปิดได้คือ หนึ่งหกเก้า นะจ๊ะ ทำบุญนะ ช่วงนี้นะ ทำบุญนะ ทำบุญกับเด็ก ทำบุญกับเด็ก การให้โอกาส ใครอยากร่วมบุญเด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์กับอาจารย์นะ ทำทุกเดือน เดือนตุลาคมช่วงกลางเดือนก็จะไปอีกนะ เดือนละหนึ่งครั้ง สมทบทุนร่วมกันได้ สำหรับเรื่องของความรักอาจารย์ว่าดี แต่ก่อนจะไปฟังดวงความรัก เอาวัตถุมงคลไปเสริมดวงกันก่อน พญานาคนะ ช่วยให้มีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตาย ใครเก็บเงินไม่อยู่บูชาแล้วดี ใครไม่เคยมีโชคมีลาภเงินไหลเข้าตลอด เสริมความรัก เสริมความเมตตาผู้ใหญ่เอ็นดูอุปถัมภ์ เสริมคู่รัก คู่ไหนที่ง้องแงงระห้องระแหง แยกกันอยู่ห่างกันสักพัก หรือความรักมีมือที่สาม แนะนำบูชาแล้วดี ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาท ส่งฟรี ไม่มีเก็บปลายทาง อยากได้แคปหน้าจอหรืออยากได้ก็พิมพ์สนใจบูชาพญานาคทักมาได้เลยนะ การันตีบูชาแล้วเงินเข้าตลอดค่ะ เรื่องของความรัก ทำไมถึงดีล่ะ ก็คนถือช่อดอกไม้มาให้อะ คำว่าช่อดอกไม้อะมันอาจจะไม่ได้หมายถึงช่อดอกไม้จริงๆก็ได้ หรือบางคนแฟนซื้อช่อดอกไม้ให้จริงๆ แต่มากไปกว่าช่อดอกไม้มันอาจจะหมายถึงของมีค่า ได้แบบกระเป๋า ได้รองเท้า ได้เสื้อผ้า ได้เพชร ได้พลอย ได้ทอง มีเรื่องของการพูดคุย มีเรื่องของการปรับความเข้าใจ ก่อนหน้านี้คนราศีเมถุนที่มีปัญหากันน่ะ มีโอกาสกลับมาคืนดี กลับมาปรับความเข้าใจคนรักเก่ากลับมา สำหรับคนโสด ถ้าไม่มีประเด็นกับคนเก่าๆ ไพ่ใบนี้หมายถึงรักข้ามรุ่น รักต่างวัย อายุห่างกันหลายปี หรือบางทีก็หมายถึงต่างชาติต่างภาษาก็ได้ หรือคนที่มันเป็นเพื่อนเก่า ที่ไม่ได้เจอกันเวลานานมาก อยู่ดีๆมาเจอกันรอบนี้เนี่ยอาจจะคลิกกันอาจจะถูกใจซึ่งกันและกันก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นนะอาจารย์รู้สึกว่าเดือนนี้มันเป็นจังหวะนาทีทองของคนราศีเมถุนทั้งเรื่องเงิน ทั้งเรื่องโชคลาภ ทั้งเรื่องของความรัก การงานโอกาสข้อเสนอเนี่ยโดยรวมอาจารย์ว่าเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมด สุขภาพระวังแค่การก้มการเงย อาจจะมีเรื่องของการปวดหลังปวดเอวปวดคอบ่าไหล่ แต่โดยรวมไม่มีอะไรนะจ๊ะ แล้วเทศกาลนวราตรี ใคร อยากจุดถางประทีปบูชาองค์พระแม่สามารถฝากดวงได้ชุดละ เก้าสิบเก้า บาท ทักแชทมาได้เลยนะจ๊ะ บูชาพระแม่ทั้งเก้า พิมพ์สาธุ หนึ่งหกเก้า กดแชร์ขอให้รวย กดแชร์ขอให้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ กดแชร์ขอให้มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ใครจะดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้เลยนะคะ แคปหน้าจอไว้ดวงดีสิ่งดีๆกำลังจะเข้าหาคุณนะคะ สาธุ